เอาล่ะตอนนี้พี่ๆมาแล้วนะอยู่ทางด้านนอกขอให้ทุกคนนั่งที่ประจำที่ยังไม่ต้องลุกให้ดูเดี๋ยวก็ได้ดูทุกคนเดี๋ยวได้เห็นกันทุกคน ว่าใครมาบ้าง เลยนะครับชุดสีขาวนะครับพี่ๆจากทีม True Vision นะครับเป็นรุ่นพี่ AF ทั้ง3ท่านเลยนะครับเริ่มที่พี่นัททิวครับ พี่เปรี้ยวครับ แล้วก็พี่แจ็คนะครับ จากทีม True Vision นะครับผม แล้วก็มาจากทีมต่อมานะครับทีม Ayudhya Allianz CP All Star นะครับ หัวหน้าทีมได้ไหมครับ หัวหน้าทีมนะครับพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดครับ แล้วก็น้องสาวแสนสวยนะครับพี่แอรินครับ แล้วก็พี่ชายสุดหล่ออีกหนึ่งคนพี่กัปตันครับภูทะเนศครับ เอาละครับสองทีมนี้แหละครับวันนี้จะมาฟาดฟันกันในคอร์สการแข่งขันว่าทีมไหนเนี่ยจะทำความเร็วได้ดีกว่ากันแล้วก็ได้ถ้วยประเพณีไปในปีนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปพูดคุยกับทางด้านของทีม True Vision ก่อนดีกว่าเพราะว่าทีมนี้เนี่ยนะครับ ทุกปีเนี่ยเขาสร้างผลงานได้ต้องบอกว่าเหลือเชื่อจริงๆพี่นัททิวครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่นัททิวนิดนึงในฐานะที่นัททิวเนี่ย เคยมาร่วมงานกับเราเนี่ยหลายครั้งกี่ปีแล้วพี่นัททิว
ครับผมก็2 ปีนะครับ
2 ปีใช่ไหมครับ
อันนี้น่าจะสามถ้าผมนับไม่ผิด
แล้วผลการแข่งขันเป็นไงครับ
ก็ หลายครั้งครับที่ผม ได้ที่โหล <laughs> ครับ
แล้วจะไหวไหมเนี่ย แล้วพี่เปรี้ยวอะครับเคยยังไงเคยขับรถไหมโกคาร์ท
เอ้ยชอบมากเลยค่ะชอบขับโกคาร์ทมาก
คือขับเคย Go-Kart มาก่อน
ใช่ค่ะก็เคยมาเนี่ยค่ะ2 ปีที่แล้วก็มา
2 ปีที่แล้วใช่
ใช่ค่ะสนุกมากค่ะแล้วก็ต้องขอคำแนะนำจากน้องๆ
น้องๆเดี๋ยวช่วยสอนพี่เปรี้ยวหน่อยได้ไหม
<laughs> สอนได้ไหมคะ
ได้เปล่า
โอ้โห
ได้โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วพี่แจ็คเจ้าชายไข่เจียวยังกินไข่เจียวอยู่หรือเปล่าทุกวันนี้
กินครับกินครับ
กินอยู่นะฮะ
กินครับก็เคยมาปีหนึ่งครับ
ครับผม
ผลงานก็ดีมากครับได้ที่โหลเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องให้น้องๆช่วยสอนนะครับ
นี่แบบว่าพูดกดดันทีมพี่เต๋ากับพี่กัปตันหรือเปล่าเนี่ย
เราช้าแต่ชัวร์ครับคือเขาอาจจะมาเร็วแต่เราช้าแต่เราชัวร์ครับ ถึงแน่ถึงแน่เราแบบสโลแกนคือหอยทากครับค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
แซงให้ถึงเส้นชัยแน่นอน
ถึงครับ
โอ้ยปวดหัวแล้วทีมนี้ <laughs> จะไหวไหมเนี่ยเอ้านัททิวฝากอะไรถึง ทีมอยุธยาออลสตาร์นิดหนึ่ง
ครับผมก็พี่ๆไม่ต้องเครียดเลยครับจริงๆ
เพราะว่า
<laughs> พวกเราสามคน ช้าแต่ชัวร์จริงๆครับ
โอเค เอ้าน้องๆคนไหนเชียร์ทีม True Vision ขอเสียงดังๆหน่อย ขอบคุณครับ มาถึง Ayudhya Allianz CP All Star เริ่มต้นที่นะครับหัวหน้าทีมของเรานะครับพี่เต๋าครับ
ครับ
เคยขับรถ Go-Kart บ้างไหมครับ
เคยบ้างครับ
เป็นไงครับผลงานครับพี่
ก็ต้องบอกทางTrue Vision นะครับว่าไม่ต้องกลัว
คัดเรามาแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะครับ คือที่พี่ได้เป็นหัวหน้าทีมเนี่ย ไม่ได้เก่งครับพี่แก่
ครับ
นะครับ ฝีมือก็คงพอๆกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าน้องบอกว่าช้าแต่ชัวร์ลูกพี่ก็เล็กพี่ต้องช้ากว่าน้องอีกครับ เพราะพี่ต้องเอาชัวร์กับน้องอีก
อ๋อนี่ออกแนวครอบครัว
นะครับก็ยังไง
ครับผม
น้องๆยังไงพี่เต๋าฝากเนื้อฝากตัวสอนพี่ด้วยนะจ๊ะ
สอนได้ไหม แล้วได้ข่าวว่าวันนี้พี่เต๋าเนี่ยพาครอบครัวมาเชียร์ด้วย
ครับผม
มาเต็มเลยป่ะวันนี้
มาเต็มเลยครับ
มีใครมาบ้างครับมา
มีทั้งภรรยานะครับ แล้วก็ลูกคนโตผู้หญิง แล้วก็น้องสมใจน้องสุขใจมาหมด
ใช่ ครับผม
ครับ
8 ขวบอย่าลืมมาเข้าโครงการนะพี่เด็กอายุ 9ถึง 11 ปีนะครับรุ่น
เขาจะขี่วันนี้แล้วครับ
9 กับ 11 ปีอยู่ตรงไหนยกมือ 9 กับ 11 ปีนะเราเป็นกองเชียร์ของทีม True Vision นะครับและ 8 กับ 10 อยู่ตรงไหนยกมือ เราต้องเชียร์ทีม Ayudhya Allianz CP นะโอเคนะเราขอเริ่มรายชื่อแรกผู้โชคดีนะครับ เด็กชาย ภูรินทร์สัตนามครับ โอ้โห เชิญ ชื่อที่สองนะครับ เด็กชาย จักรพัฒน์เหรียญสิริครับ สุดหล่อ มาแล้ว และคนที่3คนสุดท้ายผู้โชคดี ที่จะได้ร่วมสนุกกับพี่ๆนะครับ เด็กชายเทียนศรีวิริยะเลิศกุลครับ โอ้โหคนนี้หุ่นผอมเพรียวเลย รับรองว่าน้ำหนักไม่มีปัญหา เอาละครับตอนนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะลงไปสัมผัสบรรยากาศข้างล่างนะครับเรามีรุ่นพี่ที่เคยผ่านคอร์ส Advanced Training นะครับเมื่อปีก่อนๆตอนนี้ปีที่แล้วเขาคว้าแชมป์ประเทศไทยและไปคว้ารองแชมป์โลกนะครับที่ประเทศอิตาลีนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเนมครับจักรินทร์สิรินนทเวชครับเนมคุงครับ เอาละครับสวัสดีครับเนมคุง เดี๋ยวพี่น็อตขอไมค์หน่อย